น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งกัน ไอ้ <laughs> ดอกไม้งานวันเกิดแฟนผัวเจ้าของ <laughs> ผู้ข้าบ่ได้ออกไปทางนอกคือคนอื่นเขา เอาแอปเปิลแล้วก็แครอทเอามาเฮ็ด <laughs> พอเขาเปิดประตูเขาออกมา เอ้ย เขามาก็สิเอาอันนี้แหละ Happy birthday to สามีแหละอันเนี้ย <laughs> มันบ่ได้ออกไปนอกได้เนาะบ่ได้ออกไปซื้อหันซื้อนี่คือคนอื่นเขาเนาะ ว่าสิให้ลูกซื้อเสื้อมาให้เพิ่นมันกับไปเฮ็ดงานบ่มีเวลาไปซื้อของขวัญวันเกิด ก็เอาอันนี้ล่ะ นี่ล่ะ <laughs> นี่ล่ะดอกอันนี้ล่ะ พี่น้องเคยมีบ่เอาแอปเปิลแอปเปิลเฮ็ดอันดอกไม้เฮ็ดของขวัญวันเกิดให้แฟน <laughs> พอเขามากะ Happy birthday to you แล้ว เบิ่งดอกไม้ผู้ขาพี่น้องเอ้ย ดอกอันหยังก็ลิ้นมังกรพุ่นนะ สูงคักสูงแน่จนสิเป็นเม็ดพุ่นนะอย่างนี้ค่ะ บ่แม่นซ้ำใดซ้ำหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ หวยว่าแม่นเม็ดกว่าพุ่นแหล้วเนาะ สูงคัก อันนี้ก็ต้นเศรษฐีเมืองนอก อันต้นเศรษฐีเรือนนอก อันนี้ก็ผักหอม อันผักหอม อันผักชีฝรั่งอะนะผักชีฝรั่งอะ อันนี้ก็ต้นอหย่างต้นวาสนา เดี๋ยวจักหน่อยแฟนก็มา ไว้นี่ละสักก่อน Happy birthday to you บ่มีหยังแหละให้กัน มีแต่ดอกไม้กับความฮักนี่แหละให้กัน อย่างอื่นก็คือบ่มีให้ดอก เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานคือคนอื่นเขา อยู่แต่บ้านเลี้ยงแต่หลาน ที่5 โมง เพิ่นกำลังไปรับลูกไปรับหลาน <coughs> ชีวิตเมียฝรั่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้อันสวยงามเหมือน กุหลาบอิหยังก็เขาเจ้าว่าหั่นบ่ได้สวยงามเด้อค่ะ บางคนก็ลำบากลำบาก บางคนก็หาเงินสิส่งบ้านก็บ่มี บางคนซื้อกินก็ต้องได้แบ่ง อันเฮ็ดงานมาได้ก็ต้องได้มาจ่ายค่าบ้านค่าซ่องซอยผัว ค่ากับข้าวแหน่ค่า ทุกสิ่งทุกอย่างวะลางคนนั่นเงินเดือนเกือบ20,000 20,000พอจ่ายหั้นจ่ายนี่มาหั้นเหลืออยู่ดอก1,500 2,000แค่นั้นล่ะ แต่ว่าบ่แม่นผู้ข้าดอก หมู่พวกเขา ลางคนถูกได้ผัวดีก็ดีไปเขาบ่ได้ให้จ่ายหยังซอย อีกลางคนนี่เฮ้ยขอแต่ว่าเงินออกมาพี่น้องเอ้ย ก็ต้องหาให้เขาต้องเอาให้เขา เอาแค่นี้แหละเนาะเพราะว่าแฟนมาสักก็จะสิถ่ายวิดีโออีก